วันนี้ครับมีวาระอะไรบ้างที่เราเอ่อเราจะเอาเข้าไปพูดคุยกันในห้อง
หลักๆเลยนะครับวันนี้เนี่ยจริงๆก็จะมีแบบวาระในเรื่องของอนุด้วยนะฮะแต่ว่าหลักๆเนี่ยคงจะเป็นเรื่องแม่น้ำกก ซึ่งทางสสหญิงนะครับสสจุฬาลักษณ์เนี่ย ก็ได้เสนอนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่มันมีปัญหา ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างนะครับต่อประเทศไทย ไม่ได้มีแค่เฉพาะมิติมั่นคง แต่มันยังมีผลกระทบต่อชุมชนนะครับต่อสังคมแล้วก็ต่อสุขภาพ รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมนะครับ อย่างที่เราทราบนะครับว่าวันนี้ปัญหาใหญ่ของเรื่องแม่น้ำกกเนี่ยก็คือมันมีสารหนูนะครับปนเปื้อนลงในแม่น้ำกกความจริงแล้วมันคงไม่ได้มีแค่สารหนูเท่านั้นนะฮะแต่มันยังมีมากกว่านั้น สาเหตุสำคัญเนี่ย ก็มาจากการที่กลุ่มกองกำลังว้านะครับ ในพื้นที่ยึดครองเขาเนี่ยเขาได้มีการให้ จีนเทานะครับมาทำเหมือง ซึ่งก็มีตั้งแต่เหมืองทองนะครับแล้วก็ล่าสุดก็มีไปถึงเหมืองอาจจะเป็นเหมืองที่เกี่ยวข้องกับแร่เอิร์ธด้วยนะครับ การทำเหมืองลักษณะนี้เป็นการทำเหมืองที่ไม่ได้สนใจถึงผลกระทบว่าคนไทยเนี่ยจะได้รับผลกระทบอย่างไร แล้วก็ไม่ได้สนใจนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อม แนวโน้มของเหมืองเหล่านี้มีลักษณะคือการขยายตัวไปมากขึ้นเรื่อยๆก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมและก็สสจุฬาลักษณ์เนี่ยนะครับเราได้ลงพื้นที่ ในในฐานะของกรรมาธิการความมั่นคงนะครับไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ได้มีการพิจารณาเนี่ยถึงแนวทางที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ อยู่สองขั้นตอนใหญ่ๆนะครับจริงๆมันจะมีขั้นตอนปลีกย่อยด้วยแต่เอาสองขั้นตอนใหญ่ๆ ขั้นตอนแรกเนี่ยระยะสั้นในการแก้ปัญหานะครับก็คือแน่นอนจะต้องหาวิธีการ ในการที่จะทำให้บรรดาพวกสารหนูหรือพวกนี้ ไม่ส่งผลกระทบไปกว่านี้ ในการที่จะเกิดปัญหาต่อพี่น้องประชาชน ซึ่งมีอาจารย์บางท่านนะครับก็ได้มีข้อเสนอว่าการทำฝายนะครับโดยอาจจะเป็นฝายชั่วคราวก็ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นวิธีการหนึ่งนะครับในการที่จะแก้ปัญหา ซึ่งเท่าที่เราคุยกันผ่านกลไกจังหวัดเนี่ยนะครับมันพอจะมีความเป็นไปได้แล้วมันไม่น่าจะใช้มันไม่น่าจะใช้งบประมาณที่สูงแต่มันก็มีข้อจำกัด นั่นก็คือสมมติว่ามันมีตะกอนขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไปก็คือตะกอนที่มันจับกับสารหนูพวกนี้ คุณจะเอาไปบำบัดที่ไหน ข้อมูลที่เราได้รับทราบเนี่ยนะครับก็คืออาจจะต้องไปบำบัดที่สระบุรี นั่นหมายความว่าจะต้องมีการขนนะครับตะกอนเหล่านี้ไปบำบัดนอกพื้นที่จังหวัดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หรือเชียงรายก็ตามนะครับอันนี้คือประเด็นที่ต้องย้ำว่ามันต้องมีการคิดอย่างละเอียดรอบคอบ solution ที่สองเนาะก็คือการแก้ปัญหาระยะยาว ในเรื่องของขั้นตอนการแก้ไขปัญหาระยะยาวเนี่ยเรายอมรับว่ามันมีความท้าทายนั่นก็คือเราจะต้องไปแก้ปัญหาที่ต้นตอ ซึ่งก็คือกองกำลังว้า ซึ่งผมอยากจะพูดเรื่องนี้เนี่ยแล้วจะเดี๋ยวคงจะเชื่อมไปกับสิ่งที่พี่น้องสื่อมวลชนก็อยากจะทราบเช่นเดียวกันก็คือเรื่องของกัมพูชาเนี่ยเพราะปัญหาเรื่องนี้มันมีปัญหาร่วมกันอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือทางว้าเนี่ย แล้วก็รวมถึงกลุ่มทุนจีนเนี่ย ถามว่าวันนี้เขารู้ไหมว่ามันเกิดผลกระทบต่อประเทศไทยต่อคนไทยเขารู้ แต่ถามว่าทำไมเขาไม่แคร์เขาไม่สนใจ เพราะต้องยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมานโยบายต่างประเทศและนโยบายความมั่นคงของประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ทำให้ใครต้องเกรงใจต่อประเทศไทยเลย ผมไม่ได้บอกว่าเราจะต้องมีความขัดกันทางอาวุธต้องมีการเผชิญหน้าในเชิงอาวุธยุทโธปกรณ์หรือสงครามนะครับ แต่ผมกำลังบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งการทูตก็ดีการต่างประเทศความมั่นคงนะครับแล้วก็ในหลายๆอีกรูปแบบเนี่ยเราไม่สามารถทำให้ประเทศอื่นเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะต้องคำนึงถึงผลกระทบของคนไทย แล้วมันทำให้ สุดท้ายเนี่ยคนไทยต้องรับภาระแบบนี้ จนถึงวันนี้เนี่ยนะครับเราเองยังไม่ได้มีมีรูปธรรมนะครับของการแก้ปัญหาในเรื่องที่เอ่อเรื่องของกองกำลังว้าที่ปล่อยให้มีการทำเหมืองแบบผิดกฎหมายแบบนี้เลยนะครับ มีการพูดถึงนะครับโดยภาคประชาสังคมไปมาก นะครับหลายครั้ง ท่านรองนายกประเสริฐนะครับผู้รับผิดชอบเรื่องนี้นะครับก็มีเคยถามว่าเคยมีการสั่งการอะไรไหมแต่มันไม่เป็นไปตามที่ท่านสั่งการมันไม่ได้นำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริง วันนี้เนี่ยผมอยากจะใช้โอกาสนี้เนี่ยในการส่งเสียงนะครับของกรรมาธิการนะครับว่าเราจำเป็นต้องมีคำตอบสำหรับเรื่องนี้เราจะมีมาตรการนะครับจากเบาไปหาหนักอย่างไรในการที่จะแก้ปัญหา ไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับไอ้เรื่องปัญหาเขาไม่เกรงใจเราเนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลกระทบแบบนี้ไปเรื่อยๆวันนี้คือพื้นที่ของว้านี่คือขนาดไม่ใช่รัฐนะครับ เป็นแค่กลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่งนะครับเขายังทำได้ขนาดนี้กัมพูชาอย่างที่เราเห็นก็ปัญหาเดียวกันคือเขาไม่เกรงใจเรานะครับ เดี๋ยวต่อไปพื้นที่อื่นๆมันก็จะเกิดปัญหาในลักษณะเดียวกันนะครับวันนี้กรรมาธิการเราเลยตั้งใจจะพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยนะครับในการที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนก็ต้องขอบคุณสสจุฬารักษ์นะครับที่เสนอเรื่องนี้เนี่ยเข้าสู่กรรมาธิการความมั่นคงนะครับ
อย่างก่อนที่จะไปภาพใหญ่มันจะมีเมื่อวานนี้ที่เป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คือท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ครับคุณเฉลิมชัยออกมาบอกว่าปลาที่มันบวมนะครับในแม่น้ำกกเนี่ยมันมาจากพยาธินะครับ
ครับ
ตรงนี้มันมันผิดเพี้ยนจากข้อเท็จจริงมากน้อยแค่ไหน
คือคือต้องบอกว่าสุดท้ายมันก็ต้องวัดผลกันในทางวิทยาศาสตร์นะครับ ผมเองคงไม่สามารถที่จะไปชี้ชัดว่าปลาแต่ละตัวเนี่ยมันจะเป็นยังไงได้บ้างนะฮะ แต่ผมเอาว่าบนข้อมูลบนวิทยาศาสตร์ที่เรารู้เนี่ยณวันนี้น้ำแม่น้ำกกเนี่ยมันปนเปื้อนจริงๆ แล้วมันปนเปื้อนสารหนูเกินกว่ามาตรฐานเนี่ยหลายเท่าตัว นะครับ ค่ามาตรฐานเท่าที่ผมตอนนั้นผมดูเนี่ยน่าจะเกินอยู่ที่ประมาณ สาม สี่ หรืออาจจะถึง ห้า หรืออาจจะมากกว่านั้นไปแล้วด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ย ข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงที่เป็นวิทยาศาสตร์ ส่วนว่าปลาที่ท่าน รัฐมนตรีได้ไปเนี่ยนะครับมันจะเป็นปลาที่คือมันปลามันมีเยอะนะฮะมันก็คงจะมีผลกระทบในรูปแบบที่อาจจะแตกต่างกันแต่ผมว่าถ้าเราเบสออน บนข้อมูลในเรื่องของน้ำเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆวันนี้สิ่งที่มันจะต้องตรวจสอบต่อไปคือผลกระทบเนี่ยมันจะไปไกลขนาดไหนเพราะว่าผลกระทบมันอาจจะไม่ได้มีอยู่แค่เฉพาะแม่น้ำกกมันจะยังรวมไปถึงแม่น้ำสายนะครับแล้วก็ไหลไปถึงแม่น้ำโขงซึ่งผลกระทบมันจะกว้างไกลมหาศาลนะครับ
ขอถามเรื่องกัมพูชาพี่โรม
ครับ
เมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีออกมาตอบคำถามในฐานะที่ดูเรื่องความมั่นคงอยู่มองคำตอบของนายกรัฐมนตรีมีนัยสำคัญยังไงบ้าง
จริงๆผมต้องบอกว่าผมค่อนข้างเสียดายนะครับผมคิดว่า คือต้องบอกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลเนี่ยนะครับ สื่อสารเรื่องนี้ช้ามาก แล้วการสื่อสารมันไม่ใช่แค่เรื่องของการสื่อสาร แต่มันหมายความว่าในประชาในความรู้สึกของพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย เขาคาดหวังความชัดเจนถึงแนวทางของรัฐบาล ว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีมาตรการแนวทางอย่างไรในการที่จะรับมือ นะครับกับ ท่าทีของทางกัมพูชา เวลาเราพูดถึงท่าทีของกัมพูชาเนี่ยมันมีหลายแบบ มันไม่ใช่มีแค่ที่เขาจะไปยื่นต่อศาลโลกเท่านั้น แต่มันยังมีท่าทีหลายอย่างนะครับที่เราต้องยอมรับว่ามันมีลักษณะนะครับของการ ผมจะเรียกมันว่ายังไงเดียไม่ให้เกียรติต่อประเทศไทยนะครับแล้วมันทำให้ มันไม่ใช่แค่กระทบต่อรัฐบาลไทยเท่านั้นแต่มันยังรวมไปถึงนะครับกระทบต่อคนไทยทั้งประเทศ การที่มันเห็นบรรยากาศความขัดแย้งเนี้ยนะครับประชาชนเขาก็ต้องคาดหวังครับหนึ่งว่ารัฐบาลจะมีดำเนินการยังไง จะมียุทธศาสตร์อย่างไรในการที่จะจัดการเรื่องนี้และประการที่สาม ทุกคนรู้ครับ ทุกคนรู้ว่าเรื่องของไทยกัมพูชาเนี่ยมันต้องจบที่การเจรจา มันจะเจรจายังไงนะครับมัน อาจจะยังไม่มีใครทราบมันจะใช้กลไกไหน แต่ผมคิดว่ามันคงไม่ใช่ประเภทแบบไปใช้กองทัพห้ำหั่นกันจนอีกฝ่ายหนึ่งแพ้อีกฝ่ายหนึ่งชนะมันคงไม่เป็นแบบนั้น คำถามก็คือว่าก่อนที่คุณจะไปเจรจาเนี่ยโดยเฉพาะที่รัฐบาลหวังเป็นอย่างมากนะครับที่จะเจรจาในวันที่สิบสี่เนี่ย ก่อนที่จะถึงวันที่สิบสี่เนี่ยคุณจะสร้างอำนาจต่อรองสูงสุดได้ยังไง อันนี้มันคือประเด็นสำคัญ ที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องจำใส่ใจและเข้าใจ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีอำนาจในการต่อรอง ไม่ว่าจะเจรจาเวทีไหนก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบเสมอ ดังนั้นเนี่ยประเด็นของผมก็คือว่า เวลาที่ประชาชนเขาอยากจะรู้แบบนี้รัฐบาลจึงต้องสร้างสร้างความชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นอ่ะรัฐบาลจะมีวิธีการยุทธศาสตร์นะครับผมรู้อาจจะเปิดเผยไม่ได้ทั้งหมด แต่อย่างน้อยเนี่ยมันต้องพูดมากกว่านี้เพื่อให้ประชาชนเห็นทิศทางและไว้ใจ วันนี้ประชาชนเรายอมรับความจริงว่ามีความรู้สึกไม่เชื่อมั่นต่อรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ารัฐบาลควรจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะสร้างความชัดเจนว่าสายสัมพันธ์ส่วนตัวจะไม่มีทางอยู่เหนือไปกว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติ แล้วผมคิดว่ามันก็จะทำให้ประชาชนรู้สึกอุ่นใจว่าโอเค รัฐบาลอาจจะกำลังแก้ปัญหาเรื่องนี้และสุดท้ายเนี่ยนะครับมันจะจบลงที่การอาจจะเป็นการพัฒนาร่วมกันการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อให้เห็นประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายไอ้นี่มันก็สามารถที่จะจบแบบนี้ได้ แล้วก็ในเรื่องของขั้นตอนก่อนจะไปถึงการเจรจาเนี่ยรัฐบาลก็ต้องทำให้เห็นว่าเราเนี่ยมีแต้มต่อนะครับอย่างมากที่สุดแต้มต่อเนี่ยมันไม่ใช่แต้มต่อแค่ดูจากพยานหลักฐานดูจากแผนที่แต่มันรวมถึงแต้มต่อทางการเมือง ซึ่งวันนี้เนี่ยประเทศไทยอยู่ในจุดที่ ผมว่าเรามีแต้มต่อทางการเมืองน้อยลงเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยใช้โอกาสนี้นะครับขอขยายความนิดนึงเดี๋ยวไม่งั้นไปโค้ดผิดกันว่าเวลาเราบอกเรามีแต้มต่อทางการเมืองน้อยลงเรื่อยๆเนี่ยคืออะไร ผมยกตัวอย่างนะครับรัฐบาลนี้ส่งอุยกูร์เข้าไปเนี่ย เสียหาย ทำให้เราเนี่ยนะครับในการที่จะคุยกับมหาอำนาจหรือคุยกับบางประเทศเนี่ย มีปัญหาทันทีโดยเฉพาะประเทศที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย การที่เรายังคงเดินหน้าในเรื่องของเรือดำน้ำจีนแม้ว่าเราจะถูกหลอกขนาดนี้เครื่องยนต์เราจะใช้เป็นเครื่องยนต์ที่ควรจะได้เป็นของเยอรมันแต่กลายเป็นเครื่องยนต์ที่อาจจะเป็นของจีนเนี่ยถ้าเราเดินหน้าแบบนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการเมืองที่มันกำลังขับเคลื่อนนะครับระหว่างประเทศมหาอำนาจเนี่ยเราต้องคิดให้ดีว่าเราได้หรือเสียอย่างไร ดังนั้นเนี่ยผมกำลังหมายความว่าในในชั้นนี้เนี่ยแต้มต่อทางการเมืองของเราเนี่ยในมิติการเมืองระหว่างประเทศเรามีน้อยจริงๆผมเลยคิดว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยนะครับไม่มีการหาวิธีการในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบมาก สำหรับผมข้อเสนอของผมชัดเจนผมเขียนลงไปใน Facebook ผมมีสิบข้อ และหนึ่งในข้อสำคัญนะครับที่ผมอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยใช้โอกาสนี้เป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว นั่นคือการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ผมคิดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ เอ่อเราสามารถแก้ปัญหาได้เดี๋ยวรายงานเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยท่านชุติพงษ์ในฐานะประธานอนุกรรมาธิการที่ศึกษาในเรื่องนี้เนี่ยคงจะได้มีรายงานอย่างละเอียดต่อไปแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าเรานำเสนอ solution กันแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นทางออกให้กับประเทศชาติ อยู่มากพอสมควรนะฮะ
แต่ว่าเรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันจะมันจะยากไปไหมครับเพราะว่ามันไม่ได้มีเฉพาะฝั่งเราอย่างเดียวแต่มันมีฝั่งเขาด้วยว่าเขาจะยอมรับหรือเปล่า
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่า วันนี้ เวลาที่คนไทยเนี่ยนะครับเขาไป เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ว่าด้วยสมัครใจหรือไม่สมัครใจก็แล้วแต่เนี่ย หลายส่วนเขาก็กลับมา ถ้าเกิดว่าในชั้นตำรวจนะครับ มีการดำเนินการดีๆเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเราหาต้นตอได้ ผมยอมรับนะครับว่า มันอาจจะยังไม่ง่ายที่เราจะไปจับกลุ่มระดับบอสระดับตัวใหญ่เนี่ยได้ในทันที แต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราหาเจอนะครับทรัพย์สินเขามีในประเทศไทยหรือเปล่า ประการที่สอง บรรดาพวกออกยาทั้งหลายเนี่ยซึ่งเป็นฐานกำลังสำคัญของรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่า ผมเนี่ยนะครับ คิดว่า เป็นไปไม่ได้เลยที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์จะตั้งในกัมพูชาในพื้นที่ต่างๆได้ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากออกยาในพื้นที่นั้นๆถ้ามีการดำเนินการเนี่ยนะครับอย่างน้อยที่สุดต่อให้เราจับกอกยาไม่ได้เราออกหมายจับได้ ผมไม่ได้พูดเฉพาะในมิติระหว่างการเมืองระหว่างประเทศแต่ผมกำลังพูดถึงแม้กระทั่งในฐานะของความมั่นคงของคนไทย ที่ไม่ควรจะถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในการ หลอกลวงเอาเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยด้วย ดังนั้นเนี่ยสำหรับผมมันคือการยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว นะครับแล้วมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในของเราแล้วก็แก้ปัญหานะครับในเรื่องของความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นต่อไปด้วยซึ่งมีปัญหาในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นส่วนสำคัญอยู่มากนะครับ
อย่างเรื่องสายสัมพันธ์ของนายกรัฐมนตรีกับฝั่งทางฝั่งกัมพูชา แล้วก็การตอบคำถามเมื่อวานเนี้ยมันสะท้อนได้ไหมครับว่ารัฐบาลเนี่ยอาจจะเจรจากันอยู่ แต่มันจะมีดีลอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้เปิดเผย
คือ ผมผมยอมรับกันตรงไปตรงมาแล้วมันก็เหมือนกับที่หลายๆท่านนะครับได้ได้เคยพูดว่า พอมันเจรจากันโดยใช้แค่ความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ย เราไม่รู้รายละเอียดจริงๆเราไม่รู้ว่าเขามีการใช้กลไกอย่างไรมีการดำเนินการอย่างไรพวกผมในฐานะฝ่ายตรวจสอบเราก็ตรวจสอบได้ยาก คือยังไงคือยกหูฮัลโหลอย่างนี้เหรอฮะผมว่ามัน มัน มันทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยนะครับในเรื่องนี้ สำหรับฝ่ายต่างๆนะครับมันยากแล้วเราก็ไม่รู้ประชาชนก็ไม่สามารถที่จะมองเรื่องนี้อย่างไว้วางใจ ผมคิดว่าวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ เอาล่ะไอ้เรื่องความสัมพันธ์ส่วนบุคคลเนี่ยเราคงไปห้ามปรามหรือไปว่าอะไรเขาไม่ได้หรอก แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยกลไกที่มันควรจะได้รับความเชื่อมั่นนะฮะมันก็จำเป็นต้องมีนะครับแล้วมันจำเป็นต้องมีการชี้แจงต่อประชาชนเป็นระยะ ประชาชนเขาเป็นห่วงเรื่องนี้เขา ออกมาแสดงความคิดเห็นมากมายเนี่ยกว่าที่รัฐบาลเนี่ย จะออกแถลงการออกมาเนี่ยใช้เวลานะครับ มากไปมากเกินไปหรือเปล่า ยังไม่นับว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคุณแพทองธารเนี่ย การวางตัวเมื่อวานนะครับผมไม่ได้อยากจะตำหนิท่านเลยนะครับผมรู้ว่าผมเป็นฝ่ายค้าน แล้วผมก็ไม่ได้ คือในในแง่ของการเมืองภายในประเทศที่เราจะต้องตรวจสอบ ทำหน้าที่ฝ่ายค้านอันนี้เข้าใจก็ทำไป แต่ว่าต่อหน้านะครับต่อการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยเราก็อยากให้มันเกิดบรรยากาศทีมไทยแลนด์ แต่เมื่อวาน นะครับท่าทีของท่านเนี่ยมันเป็นท่าทีที่ไม่มีความเหมาะสม ท่านควรจะใจเย็นกว่านี้นะครับท่านพยายามบอกให้สังคมใจเย็นนะครับแต่ท่านกลับไม่ใจเย็นตอบคำถามที่ผู้สื่อข่าวเขาถาม ซึ่งอาจจะเป็นเป็นคำถามที่ประชาชนจำนวนมากมีคำถาม ดังนั้นเนี่ยแทนที่จะใช้โอกาสเนี้ยนะครับในการที่จะสร้างความชัดเจนเนี่ยท่านกลับไม่ใช้ ท่านได้พลิกนะครับวิกฤตให้เป็นหายนะโดยที่ไม่จำเป็นนะฮะ
นายกควรต้องใช้ ความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างสองบ้านเนี่ยเพื่อจบปัญหาชายแดนนี้ไหมครับ
ผมมองว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัว นะครับผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ ทางการเมืองระหว่างประเทศกัมพูชาพูดชัดเจนว่าเขาถือเอาประโยชน์ประเทศชาติของเขาเนี่ยเป็นใหญ่ คำถามสำคัญก็คือว่าเราเนี่ยจะถือเอาประโยชน์ตรงไหนซึ่งมันต้องสร้างความชัดเจนนะครับผมยังพยายามเชื่อนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับคงจะเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ นะครับแต่ว่า รัฐบาลเนี่ยอาจจะ ไม่ได้สร้างความชัดเจนในเรื่องนี้ก็หวังว่าท่านจะสร้างความชัดเจนนะครับถือว่าเป็นการติเพื่อก่อแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมอยากจะให้ใช้กลไกอย่าง ทุกๆกลไกเนี่ยที่เรามีเนี่ยนะครับในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้รวมไปถึงอย่าไปมองแค่กรอบ เจ บี ซี อย่าไปมองแค่กรอบของทหารแต่มันต้องมองกรอบอื่นๆนะครับการทูตไม่ได้หมายความว่าต้องคุยกับแค่กัมพูชา มันต้องคุยกับประเทศที่คุยกับกัมพูชาได้ด้วย นะครับ
พี่โรมครับมองว่าปัญหาชายแดนหากเรื้อรังไปเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อความนิยมของพรรคเพื่อไทยในอนาคต
ได้ครับเดี๋ยวจะตอบคำถามนี้แต่ขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายนะครับเพราะเดี๋ยวต้องไปประชุมกรรมาธิการแล้ว คือเรื่องนี้จะเป็นผลจะผลจะเป็นอย่างไรเนี่ยผม ผมขอไม่ทำนายตอนนี้แบบชัดๆแล้วกันผมว่า ทุกการกระทำ ของรัฐบาลและฝ่ายค้านเนี่ย มันล้วนเป็น โอกาส ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยใช้ในการตัดสินเรา ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ารัฐบาลแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ดี ผมก็เชื่อว่ามันก็คงมีผลกระทบเกิดขึ้น แต่ว่ารอดูตอนจบดีกว่าฮะ ว่าเรื่องนี้มันจะจบอย่างไรหรือจะจบหรือไม่จบเนาะก็คงต้องไปติดตามกันอีกทีหนึ่งแต่ว่า เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ย ผมเองในฐานะประธานกรรมาธิการความมั่นคงนะครับเราเองก็พยายามที่จะใช้กลไกของกรรมาธิการในการสนับสนุนงานของรัฐบาล งานของฝ่ายความมั่นคงในการที่จะแก้ปัญหานี้วันที่สิบสองอาทิตย์หน้านะครับ ผมนัดเป็นประชุมลับนะครับมีเฉพาะกรรมาธิการที่เข้าประชุมนะครับกับทางฝ่ายความมั่นคงดังนั้นเนี่ยขอร้องนะครับว่าอย่าบอกว่าเอ้ยมันเรื่องความมั่นคงเรื่องละเอียดอ่อนแชร์ไม่ได้คือถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้จะสนับสนุนงานของท่านยังไงไอ้ประเภทบอกว่าให้เราหุบปากเงียบๆเนี่ยนะครับถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเงียบๆไปแล้วรัฐบาล ได้ใช้โอกาสให้เป็นโอกาสจริงๆหรือเปล่าก็ไม่ กับพลิกโอกาสให้กลายเป็นวิกฤตและพลิกวิกฤตให้กลายเป็นหายนะผมว่าถ้ารูปแบบนี้เนี่ยมันมันจะไปกันต่อลำบากนะครับก็คิดว่าเท่านี้นะครับสำหรับในข้อที่พี่น้องสื่อมวลชนได้ตั้งคำถามต่อผมนะครับก็ต้อง ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่ถามนะครับแล้วก็ขออภัยที่อาจจะตอบได้ไม่ทั้งหมดเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปประชุมกรรมาธิการต่อนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ